नमो मे बुधते च स रतनतयि कते च पशीति पसि देव न रयपरमे सुराशीभिप्रन्द्र चतुलोकः कम्पि प्रखकः समुत् ऊतुङ्गरं पचय वसि भवन्तु ते च योरनि तोरनि อุทากิอุทาทินาทินาทิชัยยะชัยยะขะกนลาตนลลาณีใสณิไรใสเศสนเมรุราชพนนออราจีชัยยะชัยยะคำพีระสมปีนาเกนคนาพีปิสา

นามคาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคาปุระคันโทกชัยชัยกคัจยาคนนาตุรงสุกราภุชงสีหาปียกาทีปาชัยชัยวรุณนามคายาตะจิตาจิตาเสนนาริก ภณาสุติโนราณีชัยยะชัยยสุขาสุขาทีวีชัยยะชัยยทอราณีตาเลสัทาสุชัยยาชัยยะชัยยทอราณีสันตินสัทชัยยะชัยยมังกราตัญญาภาวะเกชัยยะชัยยวรุณนายยะ เกชัยยชัยรักษาสีสุรภูจะรีชาชัยยชัยยปรุมมินทักขนาชัยยชัยราชาธิราชศาสชัยชัยชัยยะปัตวิงสัพพังชัยยชัยอรหันต ปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหสุโรฮาโรหาลิงเทวาชัยยะชัยยะพรมมาสุรักโคชัยยะชัยนาโควิรุณโควิรูปะโคจันติมาราวินโทเจวินาถโยจะกุเวโร

จะสังโฆจะทัสสะปะโรจะชัยยกรรมเอเตนะชัยยเตเชนะชัยาสติปวันตุเตเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยามังคะลังชัยโยปิพุทธะาสิริมาโต

Pukosa yang potiman depamu kita jaya tata Intakana mahisino jayo Pihiputasa siurimato Ayamara Uko sayampo diman pamutta ca tata tewakanamah si cayo Ibuasirimato ayam marasajava. Bimato paraca yo ko sayamมัน pamu ti ta caya ta supanakanไม่ sinoyo I put sirimato ayam mar saja Bimato paracayoto Kh Uko saym mau dimane pamo di tata Nahkamah si jayo Ibuasirimato ayam merasa dapat ปิมาโตปาราจโยุโคสยามโพธิมันเดปโมโอปิตาชัยยะตาาสารัมปะคะนามิสินชายันโตโพธิยามูเลสะกายะนังนันทิวั नो एवं कवं विचयो भो निषय सुचयमङ्करे अपराचितपल्लङ्के सीषे पथवि भोः करे अपि से केशानं ततो बबोधति सुनकटं सुमङ्कलम् สุภาปะตังสุหุติตังสุขานุสุมุหตโตจะสุยทังพระมจาิสุปัทากินังกะหายกรรมมังวาจากรรมมังปัทากินังปัทากินังมานุกรรมมังปาิทิเตปัทากินา ປະທາກິນານິກັນຕະວານະລັນຄັນທັດທິປະທາກິນອັດ

दुःखीनशासनं का वस्था का का या काकी अथन तेषां सा मे पुरेन्दु मनोरथायुतकाले पवसन्तु वसं वसा वलाहकारो खाचुपथव तेषां निवारेन्दु च स कथाकाय सुखं नमो मे बुद्धते च सरतनतयमि कते च पशीति पसि देवनरय परमे सुरसीति प्रो च इन्द्र चतुरोककम्पि प्रखकः

ปีนาทีชัยชัยาขคนละตนละนิัสนิไรใสเส้นน้ำเมรุราชจะพ้นนอราจีชัยชัยาคมพิประสมปีนาเกณฑธนาคีปีศัจจะพูดกายชัยาชัยาตุน นิมิตโรจิชัยยชัยยะสิงก์สุธาธานะมุขาชัยยชัยวรุณนะมุขาสัตราชัยยชัยจัมปาทินาคะกรักันทุชัยยชัยกัจจักกุลนาตุรงสุครภุ Chong Sihaakan Pakcaya-caya warun Namkah yatra cita Senari Puna Suukiani jaya